นะ นิดเดียว แค่เธอรับปากฉันไอ้สัญญาฉบับเนี้ย เดี๋ยวฉันเซ็นให้เลย แค่ปลายปากกา จิ๊บจ้อย
คุณเฮดคะกรุณาให้เกียรติฉันด้วยค่ะ
เธอคิดดีๆนะ แค่เธอทำให้ฉันพอใจ ฉันสามารถทำให้ชีวิตเธอสุขสบาย นั่งกินนอนกิน โดยไม่ต้องมาทำงานงกๆแบบนี้เลย
สกปรก
นี่เธอว่าใครฮะ
เกิดอะไรขึ้นหรอคะ
คุณเยลลี่ครับ รู้ไหมว่าพนักงานของคุณพยายามจะอ่อยผมอะแต่พอผมปฏิเสธไม่เล่นด้วย ก็โมโหทำท่าโวยวายแบบที่คุณเยลลี่เห็นเลยครับ
สงสัยอ่ะอยากเลื่อนตำแหน่งทางลัดละมั้ง ถึงได้แต่งตัวมาทำงานอย่างเงี้ย
เปล่านะคะคุณเฮดนั่นแหละค่ะที่คิดจะมาลวนลามฉัน
ผมเนี่ยนะ คนอย่างผมอะสวยกว่าคุณก็เจอมานับไม่ถ้วนแล้วทำไมผมจะต้องมาสนใจคนอย่างคุณด้วย
แต่ว่าฉันก็แค่
พอได้แล้ว ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
สมแล้วล่ะครับ ที่คุณเยลลี่เป็นผู้จัดการ ผมนึกไว้อยู่แล้ว ว่าคุณเยลลี่จะต้องเข้าใจ แต่ก็นะ ในเมื่อเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าบริษัทของคุณไม่มีคำอธิบายดีๆ หรือว่า ผมก็คงทำสัญญาต่อกับพวกคุณไม่ได้แล้วล่ะครับ
นี่ ในฐานะที่ฉันทำงานมาก่อนเธอ ฉันขอเตือนเลยนะ อยากสบายทางลัดอะมันไม่มีหรอก
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกคุณคิดกันนะคะ
คนที่ผ่านมาก็พูดแบบนี้แหละฉันแค่อยากมาเตือนเธอ ผู้หญิงอย่างเธอ ฉันเจอมาเยอะละ เพิ่งเรียนจบ แล้วก็มาหางานทำอยากสบาย อยากเลื่อนตำแหน่งไวๆ ก็เลยใช้ทางลัด เธอรู้ไหมว่าจุดจบของคนพวกนั้นอะมันเป็นยังไง มันไม่มีใครได้ดีหรอกนะและอีกอย่างคุณเฮดก็เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ของบริษัทเรา ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา เธอจะรับผิดชอบยังไง ทำอะไรอ่ะก็คิดดีๆหน่อยสิ
ฉันไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นจริงๆนะคะ ฉันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกคุณคิดกันจริงๆด้วยค่ะ
ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงอะ แต่อย่าทำให้บริษัทเดือดร้อนก็แล้วกัน
อะไรของคุณเนี่ย
ขอโทษทีนะครับพอดีว่ามือไม้มันอ่อนไปหน่อยนะแต่ว่าคุณเอง ก็ต้องการที่จะอ่อยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
พูดอะไรของคุณเนี่ย
ก็ผมพูดความจริงนี่ครับอย่าคิดนะว่าเมื่อคืนน่ะที่คุณขึ้นรถไปกับคุณเฮดอ่ะ จะไม่มีใครเห็นนะครับอย่าว่าแต่ผมเห็นเลยคนเขาเห็นกันทั้งบริษัท
มายืนเถียงกันอะไรตรงนี้ ทำไมไม่ไปทำงาน
ครับ
เนย เข้าไปพบฉันที่ห้องด้วย
คุณเยนลี่เรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันได้ยินมาว่า คุณแอบมีความสัมพันธ์ลับๆกับคุณเฮดแล้วค่ะ
เปล่านะคะ มันไม่มีเรื่องอะไรแบบนั้นแน่นอนค่ะ
ฉันไม่สนใจหรอกนะคะ ว่าเรื่องจะเป็นยังไง แต่สัญญาร่วมบริษัทกับคุณเฮดคุณต้องได้ลายเซ็นเขามา ถ้าคุณทำไม่ได้ก็เก็บข้าวของออกไปจากบริษัทได้เลย เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ แต่ คุณเยลลี่คะคือว่า คุณเฮดคะ ฉันขอโทษนะคะ
ต้องแบบนี้สิ ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย ผมรู้นะ ว่าคุณเพิ่งเรียนจบมาใหม่ ยังไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าห้อง แล้วไหนจะค่ากระเป๋าแบรนด์เนมสวยๆอีก ขอแค่คุณเอาใจผมเยอะๆทำให้ผมพอใจ เรื่องเงินน่ะไม่ใช่ปัญหา เข้าไปสิครับ ผมจะพาไปทำอะไรสนุกๆ
ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าคุณเฮดจะกล้าทำแบบนี้กับพนักงานของฉัน
พนักงานของคุณต่างหากที่มาอ่อยผมก่อนน่ะ
อะไรนะเขาให้เธอไปกับเขาเพื่อแลกกับเงินจ่ายค่าห้องเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าฉันไม่ได้ตอบตกลงนะคะ ฉันเพิ่งเรียนจบ ยังไม่มีเงินเก็บสำรอง เขาเห็นว่าฉันไม่มีเงิน ก็เลยยื่นข้อเสนอค่ะ แต่ว่า ฉันไม่ได้ตอบตกลงจริงๆนะคะ
ฉันเชื่อเธอ แต่ถ้าเธอมีปัญหาเรื่องเงิน เธอก็คุยกับฉันได้เลยนะ ส่วนไอ้ผู้ชายโรคจิตขี้ลวนลามคนนั้น ฉันคิดแผนดีๆออกแล้ว แต่เธอต้องให้ความร่วมมือกับฉัน เราจะจับให้ได้คาหนังคาเขา
คุณเยลลี่จะมากล่าวหาใส่ร้ายผมแบบนี้ไม่ได้นะ ระวังข้อหาหมิ่นประมาทไว้หน่อยก็ดีนะครับ คุณกล้าแบล็กเมย์ผมเหรอ ไม่กลัวเหรอว่าผมจะไม่เซ็นสัญญาให้อะ
ถือว่าเป็นโชคดีของฉันด้วยซ้ำที่ไม่ต้องมาร่วมงาน กับผู้ชายโรคจิตอย่างคุณอะ
<laughs> บริษัทของคุณน่ะถ้าไม่มีงบสมทบจากผม คุณก็ไปไม่รอดเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะ ถ้าฉันฟ้องร้องคุณ บริษัทของฉัน ก็จะได้เงินไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันมีหลายข้อหาเลยนะ คุณก็อย่าลืมเตรียมเงินไว้จ่ายค่าชดเชยด้วยแล้วกันนะคะ สิ่งที่เห็นอาจไม่จริงอย่างที่คิด เยลลี่ซีรีส์